สวัสดีครับ ก็ ผมได้ปลดล็อก คอลเลกชันอันสุดท้ายแล้วนะ แล้ววันนี้ผมจะมาแชร์ให้ ทุกคนได้รู้นะ อันนี้นะครับ เอฟเฟกต์อันนี้ก็คือจะบวกตังค์ให้เราต้นเกมนะครับ สี่พันห้าร้อย นี่นะ คอลเลกชันอันนี้นะ นี่ผมจะบอกวิธีการเอามานะครับ ส่วน buff ก็ดีนะ อย่างแรกเลยนะ เราต้อง เข้าประตูสีดำ ดำแดงนะครับ อันนั้นนะ แล้วมันจะมีโอกาสไปเจอด่านหนึ่งที่จะเจอบอสสองตัวนะ อ่ะ แล้วทีนี้ผมจะมาพูดวิธีการ ที่เราจะเจอบ่อยนะ ดี ดีกว่าประตูแดงนะ ประตูแดงก็เข้าได้ ก็มีโอกาสไปนะ แต่ผมจะบอกวิธีที่ง่ายกว่านั้น คือการเปิดกล่องคำสาปนะครับ เพื่อให้ได้ประตูที่เราไม่รู้ว่ามันจะพาเราไปไหนนะ อันนั้นนะ แล้วก็สุ่มๆเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องเลือกอะไร เพราะว่ามันเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลย จากนั้นมันจะมีโอกาสไปสุ่มห้องที่เจอบอสสองตัวนะ ก็คือบอส เอ่อ นักเวทกับบอสขวานนะ จากนั้น ให้เราทำการฆ่าตัว บอสนักเวทก่อนนะ เราจะใช้ตัวขวานเนี่ยเป็นตัวเอาของนะ อืม พอฆ่าตัวนักเวทเสร็จแล้วอ่ะ ให้เราล่อขวานไปมุมมุมหนึ่ง ทุกคนจะเห็นเลย เออ ว่ามุมนั้นอยู่ไหนนะ มันจะเป็นหินก้อนหนึ่งก้อนไม่ใหญ่มาก มันจะเป็น texture ที่แบบไม่ใช่ background อ่ะ อ่ะ จากนั้นให้เราทำการลากบอสขวานไปตีนะ ไปตีแถวนั้นก็ได้ ท่าอะไรก็ได้นะ ท่าทุบ ท่าพุ่งชน จากนั้นหินก็จะแตกนะ จะ drop ผลึกอันนึงมา ให้เราเก็บนะ ก็จะได้เป็น buff อืม จากนั้นก็ฆ่าบอสทิ้งแล้วไปด่านต่อไปได้เลยนะ หรือจะออกก็ได้ ถ้าเกิดไม่เปิดกล่องคำสาปจะเจอยากนิดนึงนะ แต่จะเจอก็นานอยู่ครับ
My future is protected.
The healing may begin.
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ คลิปสั้นๆ